สวัสดีค่ะดูทำไมไอ้นางกันยามาอยากหน่อยอากคุ้มมีมาเลยเอาป่าเ里มาอยนากย้อนนั้นไอ้เจลีน่ะเจอเอาเหมาือนกิเงอเลยสิตอนนี้เราก็มาเก็บผักคณะดอยกันอีกแล้วนะคะเรามาเจอที่สวนผักกันอีกแล้วอ๋อนี่แหล้วเจลีมาเลี้ยวยี้แหละดาวมาดากจีชื่อเมีย่ไงลอง จะเดลทามา,ทามเนมเนี่มดดาจัดเมื่อเจี่ยจัยมันจะจี่来ยอลเดียเรามาเก็บขาไปขายกันนะคะอเอากินกินจนกินไม่ไหวแล้วเอาไปขายดีกว่าอย่างเช่นาะปาเนี่ยแล้วนหน้าเหมือ นอนยอนี่มือละงมาแหละอะไรยุ่ย si ยิงอะสินอ่ะก็อะไรยุ่ยยงอ่ะข้าพิจารณาเนี่ยคุณแม่เปลี่ยนหมดแล้วเรามาแต่เช้าเลยสินอะป่านนี้แล้วนะจังอ่ะกดจูเจียนี่นะนะเราจุูมาจุวินี่สิ 在苏州呢，在苏州面呢怎样哈？办证的在面呢怎样？嗯嘛，老铁哥见面。有发光的在了，我那下班呢，我忙啊咯，溜脚去，走脚去，啥呢？啥屁来走脚？就在走脚，说说走脚。 อันนี้ทั้งผัดทั้งแกงทั้งลวกแล้วก็จิ้มน้ำพริกได้เลยนะคะเนี่ยอร่อยมากนี่นี่เริ่มเล็กลงแล้วอจะจืดตีงหรอตีเบอว่าปูตานะอัลอ เอาใจใช่เนาะสวยงามธรรมชาติเสียงธรรมชาติชดูชดูนนี้เขาเรียกว่าถั่วอะไรเนี่ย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 อันนี้ถั่วลันเตาหรือเปล่าไม่ใช่มากนะถั่วลันเตาอยู่นู่นนี لعب ابا كيف البدايه عشان ابا دي با يوب ده حاله تشله اه ني توينج طبجه ถียนนานนเนี่ยมุงชอบเถียนนานยือชอบแล้วแต่คนไอิมจะบ้าเนยมาเจอว่าเจอมาเลยมิเน่ิบอย่างไงมิเน่มิเน่อามาอุ้กดเด็ไยหงนเดที่อยู่นที่ไ

我问你们了吗，没有做啥没？多问你，好多你，土豆啊，白面啊，哦，土豆都少，土豆都少，嗯、表哥你也做梦？ ผมไปเย่ทำมมวพายเยี่ยมเนี่ยนี่จ้าถั่วลันเตาของเราชินหน่อยสะดวกบะหืมล่ามาบาวบอหคุชิบิลาล้า สอ่นตัวเด็กเฮ้ยอันอน,อน,น,นี้ยูดตีจะหมดหรือนะก็จะอันนี้ยูดตีนี่ยัดหมดใกล้จะหมดแล้วนะใกล้จะหมดแล้วมันก็เลยเริ่มเล็กลงแล้วพวกนี้นะคะนี่ถอดลันตาของเราเป่าคอเป่าคอาอ,อันนี้ผักที่เขาเอาไปทำประกาศดองนะที่คนจีนชอบทำกันอ่ะเนี่ยกระโดดยืนห่ย นี่กะลัมปีของเราจะสินเหรอภาสิริเล่ยใช่ไหมกระลำปีหัวปลาสีภาษาไทยเรียกว่าหัวปลาสีนะคะสาขาเรียกว่าอะไรนะสาขาปลาสีอ๋อปลาสีภาษาไทยเรียกว่าผักกาดดองกระลำปีกระลำปีเออใช่ฮ่าฮ่าฮ่าฮ่ล่า้พ nó mà nạn nhân, chứ, chưa, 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 องอเมลี <S 1> <S 1> ่เาบอพอยน่งเยยุเมลีพสัตยว่าชดดัวเบ้เฮ้ยพาสาไทย่าชุดดัวเบ้วะอาคาเลว่าชดดูพอัยลว่าเธอลันตาเนียผีพูผีพูดผีพูด แล้วแล้วต้นที่สูงสูงมีดอกแล้วก็มีเม็ดนะคะอันนี้คือเราเก็บไว้เราเก็บเม็ดไว้ให้มันเป็นเม็ดเราไม่ได้เก็บกินเลยนะเนี่ยเราเหลือไว้เพื่อให้มันอันนี้เป็นเมล็ดแล้วก็เราก็จะเก็บไว้ปลูกปีหน้าอีกนะคะนี่อ่ดนมเละค่ะมาอือป เน wo ี่ยขพักาตันท่านนเนี่ยเขาพัยังไงา妈ทาเจะนั่นี่ไม่เนี้ยท่าทางอะไรโอ้ 嗯，啊、嗯，要爬水水了，嗯，打了？ 哎、嗯欸，我搞西北一株菜嘛的，我又没上阿来一株菜呢，豆豆唱过的。接着呢，阿、嗯、妈、嗯啊嗯嗯 <laughs> 欸，我搞豆豆唱阿好没？我妈老等阿来喽，要冰阿冰了没？有点冰啊，哈哈哈哈哈哈！哎，要什么那啥？今天搞点啥歌？伢唱了，哎，哎，好八十，好八十，先弄。

俺娘，我去的。五不能军，我五百多号了。我五蛮狠量了。走走走走。嘿嘿嘿。那个，哎，我弄蛊了，弄蛊，他不蛊嘛？我弄蛊嘞。对啊，帮个啥？弄蛊啊，家家那他家小嘞。

哎呦！<她> ienen, 我他他妈漂亮了，穿到我奶奶。那个都够，那个都够。我操，那个女的。我不出去买点。阿兰妹喽，我哥婆要阿兰妹。阿兰姐面的，九面的。那收到啦，收到。那收到啊，会了，会了。

他打突然怕一年嘞，说的是他后面毛就来水了，够狠了。哈哈哈哈哈！做嗯，阿婆又是洗鞋忙啊，爱吗<妈>哎呀，你这个样，干嘞。妈。你这。下。<妈>嗯。我话说你家那一只矮油桃。 老牛不带个狐狸、啊，能不哈？老成都了。 ke toa lan tau toa lan tau she no anu haa hu lau du no ju ne ga i nga wo e jo no ju ne ga i nga e no no ji nga cho pa je yung ma ni jo ma thua มึงยัเสด็จยิงกันวะชอบอะเสด็จกอย้ด็จบุมึยเสด็จม่เสด็จถมึงเสดม่กน้ลกนเราทนเียวิโอเิโอเิโอผัก่เราเก็บได้นะคะดูสิดูน่ากินมากเลยเพื่งเกบสด ชาอยู่สิหน้าอายุต้องจาขึ้นไม่ด้แล้วช่ไหม่อแล้วนเครื้อพังอ่ะป่นไนแล้วมือแล้วมือแล้วเขอเปลาข้อเป้าขอผักกาดดองนะคะผักกาดดองอผักกาดดองผักกาดดองสวยงาม

哎，没有你叫个老蒙个阿来嘞。哎了哎了哎了。哈哈哈！哈，听那么嘞，到我路口又往我我车家没有？嗯。你那阿那也没听啊。嗯，人民多多谢谢啊。

à các bạn chơi nhà nghe hồi rồi hè là tôi thì tu chơi thả má à tôi thì tôi tám mi đi phải สัวมาเจอใมินตัวอ่องก็ตัวเพ่ยยี่บฮ่่าาเอ้ยน้องพี่เอาแลนพี่เอาเลยมักลับแล้วเนี่ยกลับแล้วเก็บเสร็จแล้วกลับแล้วดูเต็มตะกร้าเลยจ้าใช่เนาะ